สวัสดีครับนี่คือรายการสถุนทีวีนะครับ วันนี้เราติดตามชีวิตสถุนครับ วันนี้สถุนจะมาเล่นสลิงครับ
คิมหันแม่
คิมครับหันหน้ามาหน่อยครับคิม
FC พี่คิมหันครับ
คิมครับ
คิมค่ะ
หันหน้ามาหน่อยครับ
FC คิมค่ะ
FC คิมครับ
รักคิมค่ะรักคิมค่ะ ดูพี่บอยเล่นดิ
อันนี้คือพี่ของสถุนนะครับ
บอยตีลังกาพี่บอย
คิมหล่อคิมหล่อมากเลย คิมหล่ออ่ะ
สถุนครับ สถุนกระโดดได้ครับโอ้
โอ้เพียหัวชิบหายเลย โอ้รักไข่ชิบหายเลยครับ
สถุนรัดไข่อะ สถุนลอยได้โอ้ คิมคิม ช้างโผ ช้างโผ คิม ช้างโผ
ถ่ายพี่บอยเลยพี่
เสียใจ กล้วยไข่โพ
ไข่โพเฮ้ยมันเป็นก้อนเลย
มัมมัมครับ
มัมมัมมัม
ห่อมัมมากินครับ
เอามัมมากินเลย ดูไปดูมัมมัม
เฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
โอ้ คิมมีมัมครับโอ้ คิมมีมัมโอ้ยคิม คิมมัมโบ
ทีวีค่ะ
สถุนบินครับสถุนบินคิมโดดสิคิมมาสูง
โอ้ยคิม
คิมมาสูง โอ้
คิมจะโทษ ได้อะ
โอ้ สถุนครับ
ไม่กล้าโดดแรงครับเจ็บไข่มาก
ความรู้สึกเป็นไงครับ
เจ็บมากครับปวดมากเลยปวดไข่ครับ
ปวดไข่ครับไม่มอง
ปวด
คิมโดดเลยครับคิม โดดเลยครับโดดแรงๆเอาเลย
ไปแล้วครับบินแล้วครับ
เอาเลยเอาเลย
จะบินแล้ว
เอาแล้วครับคิ
ใคร
มบิน เอายิ้ม
กลัวครับ จะบินแล้ว
เนี่ยสายยางจับสายยางเลย
คิมเหินครับคิมเหิน
หมา
อันนี้สีครับสีเหินครับ สถุนครับเป็นไงครับตอนนี้เริ่มชาหรือยังครับ
ผมดูดีไว้ก่อนครับแบบเราบินได้
ดูดี ดูดีไว้ก่อนเราไม่ได้
อยากเห็นคนไทยบินนะ
เห็นก็ไทยไม่ได้เอ้า สถุนใช่คนไทยไหมครับสถุนบินให้ดูหน่อย
สถุนเคยพูดไว้ว่าเราอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ
สถุนครับ สถุนเคยพูดว่าอะไรนะครับ
แล้วสถุนเขาเคยพูดไว้ว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ
อ๋อคนไทยบินได้
วันนี้เขาจะมาบินให้ดูครับ
วันนี้สถุนจะมาบินให้ดูครับ
บินได้แล้วนะพี่ตูน
จะมาคำพูดของพี่ตูนครับก็อยากเห็นคนไทยบินได้ครับสถุนบินโชว์นะครับสถุน
ครีมนมใหญ่ปะ
บินโชว์เอ้าคิม
ไอ้ครีมนมใหญ่อะ
สถุนเหิน สถุนเหิน
เฮ้ยโอ๊กรัดปะ
สถุนโดดแล้วสถุนเอาให้หนักเอาให้หนัก
เจ็บได้บอก วิคิมหัก
เอา
เก้บอย
คิมโดดแล้วคิมโดด
สกายฟอลคิม ไม่ลงมาไข่ฟอเลยค่ะ
สูงมากกว่า4 เมตรนะครับคิม เอาสูงสูงคิม สูงสูงหน่อย
ตีลังกาให้ดูหน่อย โอ้ตีลังกาให้ดูหน่อย
เราจบรายการหน่อยแต่จบรายการหน่อย
วันนี้รายการเราก็พอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ